การใช้งานครับกดล็อกและปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกไฟกระพริบ2ที่ ตอนนี้เราจะมาดูที่ ประตูรถครับ มาถึงแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ล็อกรถครับ ครับผม ปลดล็อกครับ แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันนี้นะครับหลังจากที่เรา สตาร์ทรถแล้วครับ30 วินาทีถึง 1 นาทีครับนี่นะครับ สตาร์ทรถเสร็จนะครับแล้วเรา เหยียบเบรกครับ ประตูจะล็อกอัตโนมัติครับแล้วถ้าเราดับเครื่องนะครับ ก็จะปลดล็อกให้ด้วย อัตโนมัติครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจากร้าน CokeSound นะครับ DIY รีโมทติดตั้งเองได้วันนี้เราจะมาติดตั้ง รีโมทครับรถ Isuzu 1.9 หัวเดี่ยวครับ ตัวที่ ไม่มีเซ็นทรัลล็อกมาจากโรงงานเลยครับตัวนี้เนาะล้นๆไขกุญแจด้านคนขับแล้วด้านคนนั่ง ไม่ขึ้นลงด้วย อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ก็มีเนี่ยครับ รีโมทตรงรุ่น Isuzu 2023 ตัวใหม่ครับสวยๆครับมีให้2ดอกครับ ปืนครับวางคนขับ5สายครับสามารถไขกุญแจได้คนขับแล้วด้านคนนั่งขึ้นลงได้ด้วยเลย ด้านคนนั่ง2สายครับแล้วก็ถ้าลูกค้า อย่าลืมนะครับเหล็กในการยึดครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสั่งสินค้าจากผมแล้วบอกว่าเอาสายไฟชุดใหญ่ไป ก็จะเป็นปลั๊กเสียบอย่างนี้เลยครับเข้าประตูลูกค้าไม่ต้องหาสายเข้าประตูเพิ่มนะครับแต่งานนี้ ผม เลือกที่จะเพิ่ม สลิงดึงประตูครับเพื่อที่ให้ผมงานติดตั้งไวขึ้นและง่ายขึ้น ที่จริงแล้ว ใช้เหล็กก็ได้นะครับแต่มันต้องดัดเนาะเพื่อทำงานติดตั้งง่ายๆและไวขึ้นก็เพิ่มสลิงไป ก็แล้วแต่ลูกค้าครับถ้าเหล็กแถมฟรีครับ สลิงก็ ซื้อเพิ่มครับตอนนี้เราจะแกะ แผงประตูออกก่อนครับก็จะมีน็อตแค่2จุดครับน็อตตรงนี้ครับกับ ข้างในนี้ครับก็สามารถดึงออกได้เลยครับผม
พิเศษนะครับ ถ้าคุณสั่งสินค้าจากร้านเราแล้ว นอกจากดู YouTube ประกอบแล้วว่าติดตั้งยังไงนะครับ เรายังมีคู่มือตรงรุ่นรถครับ ตามที่คุณ บอกผมว่ารถคุณรุ่นอะไรนะครับ ตอนซื้อนะครับ และก็ดีกว่านั้นครับ สายไฟผมทำไปให้เรียบร้อยครับ ว่ารถรุ่นไหนใช้ทิกใช้บวกในการทิกครับ แล้วเด็ดกว่านั้นก็คือ มีตัวหนังสือเขียนบอกครับ ทุกอันครับผมสามารถไปติดตั้งได้ตามคลิป YouTube ของผมได้เองเลยครับผม
วิธีติดตั้งขั้นแรกนะครับเราก็จะเจาะรู เล็กๆครับตรงนี้นะครับระหว่างสายล็อกและปลดล็อกตรงนี้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวออกให้ดูนะครับ ตรงนี้เลยครับผมของตัวดึงนี่นะครับล็อกแล้วปลดล็อกเลยเจาะรู เล็กๆที่หนึ่งรูนะครับเพื่อที่จะร้อยสลิงเข้าไปครับ เนี่ยครับผมเราก็จะร้อยสลิงเข้าไปข้างในนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบสายล็อกและปลดล็อกตัวนี้นะครับกลับเข้าไปที่เดิม ประกอบทั้งหมดแล้วก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เวลาเรากดล็อกและปลดล็อกก็สามารถดึงสาย ตัวนี้ได้นะครับสลิง จากนั้นนะครับเราก็ยึดปืนเข้าไปนะครับ สลิงที่บอกนะครับผม จากการยึดน็อตเรียบร้อยทดสอบครับเนี่ยครับผม ปลดล็อกครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ ส่วนการเดินสายของกล้องนะครับ ก็สายสีแดงนะครับไฟตรงไฟบวกจากกล่องนะครับเราก็ จะทำปลั๊กนะครับ มาเสียบไว้นะครับ กับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับจากแรกนะครับ ครับผมแล้วก็ จะมีไฟเบรกนะครับไฟเบรกก็จะไปเข้าที่ ตัวขาเบรกข้างบนครับตัวปลั๊กเบรกเห็นไหมครับ สายสีแดงครับของปลั๊กขาเบรกด้านบนครับตรงนี้ครับสายสีส้มเราเสียบเข้า ตรงนี้นะครับเนาะนี่ครับเห็นไหมครับที่มือชี้อยู่ นะครับส่วนไฟออนครับผมไฟออนคือเส้นสีขาวจากกล่องนะครับเส้นสีขาวเส้นนี้นะครับ ก็จะมาเข้า ปลั๊ก ขาวๆปลั๊กแรกตัวนี้นะครับ นี่นะครับสายเส้น สีเขียวเส้นแรกนะครับผม ตัวนี้เลยครับล็อกปลดล็อกก็ไม่ต้องต่อนะครับเพราะว่าของเราเป็นสายสำเร็จเข้าปืนที่ใส่ใหม่แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะไม่เหมือน 2020 1.9 ตัวอื่นครับ ที่เขามีสตาร์ล็อกมาเลยซึ่งสายไฟเลี้ยวจะเป็นปลั๊กอยู่เนาะแต่ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านหลังครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ปลั๊กตรงกลางบนสุดครับ ก็เอาสายเหลือง ดำกับเหลืองแดงครับมัดรวบหนึ่งข้างครับ แล้วก็จะมีสี เขียวกับเขียวดำครับมัดรวบอีกหนึ่งข้างครับผม ถึงไฟเลี้ยวถึงจะออกครบนะครับสายขวาหน้าหลังครับตัวนี้ไฟเลี้ยวจะหายากนิดนึงครับผม ก็สามารถติดตั้งใช้งานได้เลยครับ การใช้งานครับกดล็อกและปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกไฟกระพริบ2ที่ ตอนนี้เราจะมาดูที่ ประตูรถครับ มาถึงแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ล็อกรถครับ ครับผม ปลดล็อกครับ แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันนี้นะครับหลังจากที่เรา สตาร์ทรถแล้วครับ30 วินาทีถึง 1 นาทีครับนี่นะครับ สตาร์ทรถเสร็จนะครับแล้วเรา เหยียบเบรกครับ ประตูจะล็อกอัตโนมัติครับแล้วถ้าเราดับเครื่องนะครับ ก็จะปลดล็อกให้ด้วย อัตโนมัติครับ ตัวนี้สามารถ control ด้านคนขับนะครับกดเนี่ยครับแล้วด้านคนนั่งก็จะขึ้นลงด้วยเหมือนกันครับเดี๋ยวผมขยายไฟ นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะ control จาก ประตูด้านคน ขับนะครับ เนี่ยครับสามารถล็อก ปลดล็อกได้ครับคือปลดล็อกให้คน นั่งลงได้ครับผม สนใจครับรีโมทตัวนี้นะครับมีรีโมทให้2ตัวนะครับ ครบจุดครับ085722